ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนไต่แรงค์ดูโอนะครับ มากับแรงค์แกนไก่นะครับ
อ๋อเหรอแกนไก่นะโอ้
สอง skill ตัวละครนะครับ พี่จะเล่นมีโรนัลโดนะครับ แล้วก็มีโจเซฟนะครับ แล้วก็เคลลี่ แล้วก็โมโคนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนโมโคเป็นไฮยาโตะก็ได้นะครับ แต่พี่จะเล่นโมโคนะครับ เพื่อเปิดจุดให้เพื่อนนะครับ เพื่อนยิ่งแต่เล่นสไนกากๆนะครับ โอเคครับ
โอ้โหร้องคักนะครับออโตเมต
สำหรับ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับ คนหนึ่งเอาอันนี้มาครับ คนหนึ่งเอาผลิตไอบอลมา อีกคนหนึ่งก็เอานกจะไปวงฟ้ากันนะครับ เราจะเป็นไก่สายบวกนะครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวรู้สึกว่าคนจะไปเยอะๆว่ะ ไม่ได้หวั่นนะครับ แต่ว่า เราก็ ไปครับเกาะแก้วครับ ข้างล่างครับ เราก็จะตามหาปืนก่อนนะครับ ดูจากทรงนะครับ ไม่รู้ว่าแถว อันนี้มันจะมาหรือเปล่า แถวเมืองอันนั้นนะครับ เมือง โรงไฟฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะโหนสลิงมาทางกระท่อมหรือเปล่านะตัวแรกไอ้วอลก่อนดีกว่าครับ ไอ้วอลไปให้เพื่อนก่อนดีกว่าครับ เรามีวอลจากลูก
มีลูกเดียว
โอเค เราเอากระบะไป3ลูก เราจะผลิตไม้ไปเรื่อยๆ โอเคครับ ตอนนี้ ก็จะเก็บ Barrett ด้วยมีกระสุน snipe เพียบเลย80 นัดแล้วครับ ไม่ต้องลงฟ้าเลยครับผม ไปกระทอมบ้างว่าออกไปเลย
ได้หมดครับได้หมด
เราก็ของพอแล้วนะครับผม เราจะเดินไปเรื่อยๆ พยายามดูคนดีๆครับ เฮ้ยทำไมถังแตก น็อตได้ยิ่งว่าถังตรงแผ่นร้อยอ่ะ
บ่
นี่ตัว ครับเราจะสังเกตถังนะครับ ถ้าถังแตกแสดงว่ามีตัวมาฟาร์มครับผม น่าจะฟาร์มขึ้นมานะ ไม่งั้นก็ฟาร์มขึ้นหอขาว ไม่ฟาร์มขึ้นหอขาวก็อยู่แถวกระท่อมนะครับ ตอนนี้
นี่ไงหน้าผมบันแดง ที่เป็นนะ
ที่เป็นมันปะ
วิ่งไปวิ่งไปกระท่อมละใช่ใช่
เห็นแล้วเดี๋ยวไปใกล้ๆดีกว่าให้ยิง
ไหลครับไหลไหลอย่างเดียว
ไปแบบสายดำนะครับ ไปแบบเงียบๆแต่เฉียบขาดนะครับผม นี่ครับตรงหวะนี้
นี่ไงขวามือกระท่อม
รอก่อน โอเคตรงกลางกับมีได้ตรงกลางอ่ะ รอก่อนดีครับรอก่อนดีครับ นั่นนะกระท่อมตรงกลางสองอันเลยตรงกันอ่ะ
เอาตัวผู้ชายก่อนบ่
ตัวไกลนะ
นี่ไงนี่ตัวผู้ชายอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอมาก่อน
ตัวผู้ชายน่าจะเป็นกว่า
เอาเลยเอาเลย
เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดาว
เฮ้ยเจ็บเลยครับเจ็บเลย
โอ้ยตีนแตก งงนะ ไปครับสเกลคนหนึ่งนะครับให้เพื่อนตรงถึงสลิงแล้วรู้สึกว่าเขาจะตาฟางนะครับผม
อะไรครับ
ให้เพื่อนถึงสลิงฝั่งนู้นก่อนนะครับถ้ามีตัวดักนะครับเราก็จะออกสะพานนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้เพื่อนสเกลครับ ปลอดภัยไหมครับ
ไม่บอกครับ
เล่นเหลี่ยมเล่นมุมครับ
<laughs> ลงจัดเลยครับไม่มีคนดี
ตอนนี้คนก็เหลือ 23คนแล้วครับรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะชิลนะครับตอนนี้
ไม่มีคิว
มันก็อยู่ที่แต่ละตาด้วยนะครับบางตามันก็ตึงบางตามันก็ไม่ตึงนะครับผม ก่อนไหนละ
ผมขอสาม
อัพป่ะนะ นี่เกาะ 3แต่ว่าอัพเป็นเกาะ4ดีกว่าครับมันจะถึงท้ายวงแล้วครับยังไงเราก็ต้องโดนระเบิดไม่โดนระเบิดก็พวกปืนระเบิดนี่แหละอัพเกาะ4ไว้ก็ดีนะครับแต่ช่วงต้นเกมผมแนะนำเกาะ3นะครับเกาะ3ดีสุดครับต้นเกมเพราะว่าเราจะเจอแต่กระสุนนะฮะ
ผมเป็นขอสาม
มานี่ครับ
มานี่ครับความทางครับสักสามทางอะไรอย่างเงี้ย
ร้อง3ถังนะ
<laughs> ไม่เจอคุณเลยงง
ครับการปั๊มถังก็เป็นเพิ่ม damage อีก damage หนึ่งนะครับผม ถังละ400 damage มาทางนี้ต่อ โดนเปิดจะตายไหมเนี่ยทางนี้แม่งโล่งใช่ไหมเลย2ถังพอไหม
พอแล้วมั้ง สองทาง
ไม่พึ่งนะ ตัดเกาะก่อน อ่ะ มีปืนฮิวป่ะ บนป้อมครับผม เราก็จะเล็งบนป้อมไว้ มึงโผล่มึงโดนอะไรแบบเนี้ย น่าจะรู้ตัวป่าวะ หัวแตกหัวแตก ขึ้นเลย หัวแตก
เอ้าตายแล้วเหรอ
ครับเขาจะจีบเพื่ออะไรอะครับผมงงว่ะ
อะไรครับ
ตอนนี้เราก็ชิวๆเลยครับผมเราได้ damage กันครบหมดแล้วนะครับ ปล่อยโดนไปครับผม เฮ้ย
เอ้า อะไรครับเอออะไรครับตั้งให้ว่าเอออะไรครับป้อมมีคนครับวางมือ
ข้างบน เปล่าวะ แล้วก็เดินล่าเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ เฮ้ยในโกดัง เฮ้ยแหลกๆว่ะทุกคน คนดู ที่ไหนวะน้อง
อะไรครับไปครับเป้า ดาวยัง
เอาละ เอาสไนซ้ำหัวปะเออ
อันนี้เป็นนะเปิดวงทันนะ
น่าจะเพื่อนมันปะวะ
ตีไหมตีไหมตีไหม
ไปไหนแล้ว
ดาวนะ
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะครับน่ะ
อะไรครับ
เมื่อกี้ใจอ่อนแล้วครับจะไปฆ่า
เกมยิงกันครับ
<laughs> ลองเกมจริงกันนะครับชอบย่อให้ผู้หญิงนะครับคนนี้ ตอนนี้ก็ เหลือแค่เราจะเดาแล้วครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนครับ
เฮ้ย
ตายยัง
ตาย
บนสะพาน
ตายตาย
เหลือตรงไหนอะ
หน้าผมเสาไฟ อะไรนุ
ตอนนี้เหลือแค่เราจะเดานะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน ส่วนพี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างเลยครับ น่าจะแอบเนียนอยู่ใต้สะพานไม่ใต้สะพานก็ในเมืองนี่แหละครับ แต่พี่จะสับ AW Bug ให้ดูนะครับ อะไรกัน ครับ จะสับ AW Bug ให้ดูนะครับน้องๆ
มีจริงไหมครับ
โอ้ AW Bug พี่ว่าพี่ไม่ได้ผลว่ะ มันต้องอันนี้ครับ ต้องแบบ ยิงแบบเดิมมาดีแล้วครับ
คือ
ระยะไก่เตอเลย ครับก็ชนะที่1ชิวๆแล้วนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากครับ คือเดินดูโอเนี่ยต้องแบบว่า ยังไงอ่ะเดินด้วยกันนะครับซ้อนกันให้ไวนะครับ ประมาณนั้น ว้าวชนะแล้วครับไอ้โล้นสองโล้นก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับแนะนำได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาสอนนะครับผม ซีซั่นหน้าเจอกันครับผม